ใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยโตโต้สิเปลี่ยนหม้อก่อน หม้อมันบ่ได้เนาะ หม้อมันน้อยเกินไปเนาะ เพราะเป็ดเฮามันโตใหญ่แฮง ระวังจักหน่อย ค่อยๆ เด้อพุดเด้อ ค่อยๆ ระวังถืก ระวังถืกอันน่ะตูบเด้อ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะ คลิปนี้บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเนาะ เกือบจะเป็นปี ปีกว่าแล้ว นี่ เมนูเป็ด เมนูเป็ดทุกคน พะโล้เป็ด หรือว่าเป็ดตุ๋น เป็ดพะโล้ เป็ดตัวนี้ก็ชำแหละมาเรียบร้อยเนาะ ซื้อมาจากตลาด แต่ว่าเป็นเป็ดลาดบ้านเฮาเด้อ บ่แม่นเป็ดอิหยัง เป็ดปักกิ่ง หรือว่าเป็ดอิหยังเขาเอิ้น เป็ดบาร์เบอรี่อิหยังหั้นบ่แม่น แต่ว่าเป็นเป็ดลาด เป็ดหยังทั่วไปเนาะ นี่ โตใหญ่เลย ทั้งโตเลย โตนี้ประมาณ 3 กิโล น่าจะได้เนาะ 3 กิโล ประมาณ 3 กิโล โตโต้สิเฮ็ดพะโล้ พะโล้เป็ด หรือว่าเป็ดตุ๋น เอามาจ้ำแจ่วส้ม จ้ำแจ่วซีฟู้ดกินล้าๆ นี่ก็ได้ หรือว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นหมี่เป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วแต่เฮ็ดได้หลายเนาะ ตุ๋นแล้วกินบ่เบิด เฮ็ดได้หลายเมนู แล้วก็แซ่บพร้อม ไปซื้อเขาอยู่ฮ้านโตหนึ่งนี่ ห้วย 200,000 กว่า เกือบ 600 บาท โตหนึ่งเนาะ เพราะว่าคันเป็นเป็ดลาดแล้วนี่แพงเนาะ แต่ว่าส่วนหลายเขาบ่นิยมเอาเป็ดลาดมาเฮ็ดเนาะ เขาจะเน้นเอาเป็ดบาร์เบอรี่เนาะ มันความโตใหญ่ ราคาถูก อันนี้ก็ทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยเนาะ มา โตโต้มาแนะนำเครื่องจักหน่อย เครื่องในเขาก็มีนี่ เครื่องในก็ยังเนาะ ตับไตยังเบิด มา เครื่องผสมทั้งหมดเนาะ โตโต้แนะนำจักหน่อยเนาะ อันดับแรกนี่จะเป็นน้ำตาลกรวด หรือว่าน้ำตาลก้อนนั่นเองเนาะ แล้วก็ใบกระวาน หมากไม้ชนิดหนึ่ง สมุนไพรจีนเนาะ แล้วก็โป๊ยกั๊ก ไม้หอม แล้วก็จะมีขิงกระเทียม ขิงกระเทียม แล้วก็ฮากหอมป้อม แล้วก็มีเหล้าจีน ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วอิหยังดำหอม ซีอิ๊วดำหอม ซีอิ๊วดำหวานเนาะ เกลือ แป้งนัว พริกไทย แค่นี้เนาะ วัตถุดิบทั้งหมดเนาะ ที่โตโต้สิเฮ็ดเป็ดพะโล้ หรือว่าเป็ดตุ๋นนั่นเองเนาะ อันดับแรกโตโต้ใส่น้ำมันไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ น้ำตาลก้อน น้ำตาลกรวดลงไป จะได้สีสันและความหอมจากน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลจนให้มันได้สีสันที่ออกแบบแดงๆ เนาะ ไม้หอมเนาะ บ่ต้องใส่หลาย มันสิใส่หลายเกินไปก็สิขิวเนาะ เราต้องกะปริมาณให้พอดีเนาะ นี่ ก็เคี่ยวไปนำกันนี่เลย เคี่ยวให้มันหอม หรือว่าไปคั่วก่อนก็ได้เด้อ เดี๋ยวได้สีสันก่อนนะ โตโต้จะเอากระเทียมขิงแล้วก็ฮากหอมป้อมลงไปผัดใส่นำ มันเริ่มฟูๆ หรือว่าเป็นฟอดเป็นฟองออกแนวนี้เนาะ เฮาก็จะเติมน้ำไปเลย บ่ต้องรอให้มันไหม้เด้อ เติมน้ำแล้วบัดนี้ก็รอให้มันโตมันก้ามนี่เปื่อยก่อน เห็นบ่ มันสิก้ามแบบนี้เนาะ ก้ามแล้วรอให้มันเปื่อย เปลี่ยนหม้อเนาะ เอาลง จากนั้นตามด้วยเป็ดเข้าลงไปเลย โอ้ เข้าหม้อบ่เนาะ โอ้ บ่เข้าหม้อวะ ได้บ่ แล้วก็เครื่องในลงไป เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกก่อนเนาะ น่าจะได้เปลี่ยนหม้อเนาะ เติมน้ำลงไปเนาะ จนล้นที่แล้วก็ปรุงรส เอาสีสันจักหน่อย แล้วบัดนั้นเฮาจึงเฮ็ดรสชาติมันจึงบ่ต้องเฮ็ดเข้มข้นหลาย เพราะว่าบางเทื่อสิเฮ็ดเป็นหมี่เป็ดนะ สีสันพองามเนาะ แล้วก็เหล้าจีนพร้อมจักหน่อย พอหอม ดับคาวเป็ดได้พร้อม แล้วก็ใบกระวานใส่ลงไป เครื่องปรุง แป้งนัว เกลือ พริกไทย สามอย่างแค่นี้ เครื่องปรุง แล้วก็ซอสพวกอย่างเนาะ เดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆ จนมันเปื่อย ใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยโตโต้สิเปลี่ยนหม้อก่อน หม้อมันบ่ได้เนาะ หม้อมันน้อยเกินไปเนาะ เพราะเป็ดเฮามันโตใหญ่แฮง บ่สิน่ากินส่ำใด ช่วงรอท่าเป็ดเฮาสุกเปื่อยเนาะ น่าจะตอนแลงมื้ออื่นพุ้นแหละเนาะ โตจึงสิกิน เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งบ่าวดีเอาสีใส่น้ำก่อน ใส่สีน้ำ สีเฮ็ดให้นะ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าสีเฉพาะใส่น้ำ ตบแต่งให้มันออกเป็นสีเนาะ ไผมักสีฟ้าทะเล สีเขียว สีหยัง ก็สุดแล้วแต่ โตโต้สั่งมาจากทางลาซาด้าทางเมืองไทยเนาะ เอ้า คือบ่เอาหยังมาปาดดีๆ ซะนะ คือเฮ็ดแนวนั้น หึ ถุงหนึ่งนี่ได้ปริมาณหลายเนาะ
ประมาณเคิ่งโล
เคิ่งกิโลบ่ หนักแม่นบ่
ประมาณเคิ่งโล
เอาเท เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เจาะเลยไหม เจาะเลยไหม มันขาดเลยเด้นะ เออ เจาะ เจาะ เฮาตีใส่น้ำก่อนแล้วเฮาจึงหายเนาะ แต่ว่าต้องอย่าให้มันวางถืกมือถืกหยัง เบิ่งสี สีสวยงามบ่ ว่าออกมาเลย ออกมาเลย แล้วตีๆ แตกๆ ไว้ ແລ້ວຈຶ່ງລ້າງທີຫຼັງບັດນີ້. ນີ້ ລໍເບິ່ງວ່ານ້ຳເຮົາຊິອອກເປັນສີຟ້າບໍ່. ໂຕໂຕ້ຊິເຮັດໃຫ້ມັນເປັນສີຟ້າທະເລເນາະ. ແຕ່ວ່າຕ້ອງຄ່ອຍໆໃສ່ເດ້ທຸກຄົນ ໃສ່ບາດດຽວນີ້ ປາມັນຊິຕາຍເນາະ. ເຮັດໃຫ້ປາຄາບເຮົາມັນຊອກຫັ້ນນະ ກິ່ນມັນເປັນສານເຄມີເນາະ. ຕ້ອງໃສ່ເທື່ອໜ້ອຍເທື່ອໜ້ອຍ ໃສ່ມື້ລະໜ້ອຍເນາະ ສອງສາມມື້ໃສ່ເທື່ອໜຶ່ງຊີ້ນະ. ແລ້ວແຕ່ເທັກນິກໃຜລາວເດີ. ນີ້ ໃຫ້ບໍ່ດີລອງເອົາຈາກຕິດຖົງຊີ້ເດ້ນີ້ ຕິດຖົງເລີ່ມຫວ່ານລົງໄປແລ້ວເນາະ. ເອົາມາຕີຕົວນີ້ແລ້ວລອງຫວ່ານກ່ອນ. ທີ່ຈິງເຮົາຕ້ອງຫວ່ານໃສ່ໃກ້ກັບນ້ຳພຸເພື່ອໃຫ້ມັນກະຈາຍໄດ້ດີເນາະ. ປົກກະຕິມັນຊິເປັນສີຂຽວໜ້ອຍເນາະ ລໍເບິ່ງສີຟ້າ ມັນຊິຟ້າທະເລສ່ຳໃດເນາະ. ຕ້ອງຄ່ອຍໆໃສ່ກໍແລ້ວກັນ ດາດລົງໄປ ໃສ່ກັບນ້ຳພຸເຮົານີ້ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນກະຈາຍດີເນາະ. ລະວັງຖືກຕູບເປັນສີລ້າງບໍ່ອອກເລີຍເດ້. ໄປບໍ່? ຕ້ອງໃສ່ຖົງມືຢ່າງດີ. ນີ້ ລໍເບິ່ງຊິເປັນສີທະເລເຮົາຕາມທີ່ເຮົາຕ້ອງການບໍ່? ເພາະວ່າເຫັນແລ້ວຣີວິວເນາະ ໂຕໂຕ້ກໍເຫັນເຂົາຣີວິວເນາະ. ໂອ້ໂຫ ໂຄດເຂັ້ມຂຸ້ນເລີຍວ່າ ສີຕົວນີ້ ຍີ່ຫໍ້ນີ້ນະ.
ແມ່ນລະ
ເຂັ້ມຂຸ້ນກວ່າຕົວກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ຕົວຍີ່ຫໍ້ກ່ອນນີ້ບໍ່ເຂັ້ມເທົ່າຕົວນີ້ເນາະ. ສະໄປໂລດ ເຮົາສະໄປເລື້ອຍໆ ມື້ລະສອງສາມຖົງກໍວ່າກັນໄປເນາະ ແລ້ວແຕ່ຂະໜາດໜອງນ້ອຍໜອງໃຫຍ່. ຍ້າຍແດ່ ຍ້າຍແດ່ ບັດນີ້ ຍ້າຍໄປຕູບນັ້ນຕູບນີ້ ມັນຊິກະຈາຍໄປຫຼາຍຟາກເນາະ. ເບື້ອງນີ້ເອົາໝົດເລີຍກໍໄດ້ ແລ້ວເບື້ອງນັ້ນເອົາອີກຖົງໜຶ່ງ. ເບື້ອງນັ້ນບ່າວພຸດກໍກຳລັງໃສ່ຢູ່ເບື້ອງນັ້ນເນາະ. ລໍເບິ່ງເນາະ ບັດແລ້ວມາເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ລະວັງຈັກໜ່ອຍ. ຄ່ອຍໆເດີພຸດເດີ ຄ່ອຍໆ ລະວັງຖືກ ລະວັງຖືກອັນນ່າຕູບເດີ. ຕ້ອງໄດ້ຄ່ອຍໆເນາະ. ຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະ ຢ່າງສຸດທ້າຍກໍຄືໃສ່ສີນ້ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ເນາະ ເລີ່ມອອກ ເລີ່ມລະ ເລີ່ມອອກສີແລ້ວ ແຕ່ວ່າໜອງເຮົາມັນເລິກເນາະ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຈຳນວນຫຼາຍເລີຍລະ. ມາເດີທຸກຄົນເດີ ເລີ່ມໃຫ້ບໍລິການລະ ທຸກໆຕອນແລງ 5 ໂມງແລງ ຈົນຮອດ 10 ໂມງ 11 ໂມງກາງຄືນເນາະ. ນັ່ງໄດ້ໂຊນນີ້ ສອງໂຊນ ໂຊນວັງ ໂຊນອັນນ່າ ວັງລາຊານັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ເຮົາຢາຍໄປແບບນີ້ເລີຍເນາະ.
โตโต้ซื้อมาหลายเติบเนาะ แต่ว่าเราต้องใส่เทื่อหน่อยเด้อทุกคน ปลามันจึงสิบ่ตายเนาะ โอ้โห งามเนาะ สีตัวนี้งามเนาะ ดีเนาะ สุดแล้วนี่ออกเขียวเนาะ บ่งาม เอาไปแม่ ไปขึ้นตู้ไปข้างเลยได้ไหม ตัวนี้สีฟ้า สีทะเลเลยนะ เป็นสีแบบสีทะเลเลยนะ เราอยากให้มันแจ้งไว เราก็ต้องให้มันไปหลายๆ ບ່ອນเนาะ อย่ามันออกสีไวเนาะ แล้วก็ตีๆ มันไป แล้วมันก็ทั่วกันเองเนาะ โอ้โห โตโต้ไปตุ๋นเตาถ่านมาเนาะ จนข้ามคืน คืนหนึ่งละ เปื่อยแฮง เพราะเอาข้ามคืน เบิ่งให้เชฟสมตักออกให้ มันเละเบิดเลยวะ ต้มแป๊บเดียวแหม เบิ่งมันสิเป็นตนเป็นโตเป็นตนบ่เนาะ ของเสียของเบิด แต่ว่ารอเบิ่งสิได้บ่ โอ้โห โอ้ เปื่อย มันต้องเปื่อยเนาะ พะโล้เนาะ ได้บ่ ปีกหลุด <laughs> เอา โอ้ ยังเป็นโตอยู่ ว่าก็ได้เนาะ
มีแต่มันหักกลาง
มันหักครึ่งซื่อนี่ สีสันนะได้เลยเนาะ สีสันนี่ได้เนาะ เปื่อยยุ่ย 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 เดี๋ยวจิกจ้ำแจ่วเลยนี่ โอ้ย แซ่บ คอมัน หัวมันนี่ กกคอกกกขาปีกหลุดเลย โอเค อ่ะ พร้อมเสิร์ฟเนาะ น้ำซุปก็โคตรหอม น้ำซุปนี่ได้เรื่องเลยเนาะทุกคน นี่ ราดลงไปสิเลย น้ำซุปนี่โอเคเลย แซ่บสุดๆ ลักชิมแล้ว ชุ่มฉ่ำพร้อม จ้ำแจ่วส้ม จ้ำเฮ็ดเป็นเฝอ เป็นหมี่เป็ดเนาะ น้ำแบบนี้เลย หอม แต่เสียอย่างเดียวคือมันเปื่อยเกินเนาะ อ่ะ เปื่อยกะกินง่ายเนาะ พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะ เรียบร้อยละ โต้ว่ากินกับข้าว โอ้ มันบ่ทันการละ เอาจังซี่เลย เพราะว่ามื้อนี้ฟ้าวๆ จังหน่อย ลองน้ำซุปก่อน น้ำซุปก็หอมดี เบิ่งตีน เปื่อยเลย ยุ่ย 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 นี่ ปานตีนห่านวะ มา มีน้ำจิ้มนำ แจ่วส้ม ตั้งเสียละ บ่มีบ่อนตั้งเลยนี่ ตั้งได้บ่ โอ้ย ตั้งบ่ได้ เอา จับกันเลยซะ ເປື່ອຍໂພດ ເປື່ອຍໂພດ ແຕ່ກໍແຊບເດ້ລະ ຫອມດີເນາະ. ນັ່ງກິນບ່ອນບັນຍາກາດແບບສຸດຍອດເລີຍອະ. ເບິ່ງຄໍມັນນີ້ ພຸ້ນ ນີ້ເອົາຄໍມັນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ມັນໆ ເຍິ້ມໆ ເອົາຫົວອອກ ຫົວເອົາໄວ້ສາກ່ອນ ມາ. ແຈ່ວສົ້ມກະເຂົ້າກັນຄັກ ແຈ່ວส้วม ແຈ່ວส้วມ. ຈັ່ງໃດລາວນີ້? ຄັກກວ່າກິນຢູ່ຮ້ານ ເຮັດເອງເນາະ ແຕ່ກະເປື່ອຍເກີນ. ເປັດພະໂລ້ຕາກແດດ ໂຊນໃໝ່ ໂຊນວັງລາຊາ. ເສື້ອເຊັດເລີຍຊະ ຂໍອະໄພເດີ. ຢ້ຳນະທຸກຄົນນະ ໂຊນໃໝ່ຂອງໂຕໂຕ້ເຮັດນີ້ ຈະເປີດຕອນແລງເດີ 5 ໂມງໄປ 4 ໂມງ 5 ໂມງເລີ່ມຮົ່ມນະ ຈຸບໃດຮົ່ມກໍຖືວ່ານັ່ງໄດ້ ຮອດ 11 ໂມງກາງຄືນເນາະ. ໃຜຢາກມານັ່ງໂຊນນີ້ຕ້ອງມາຕອນແລງ. ສະບາຍດີອ້າຍ ລູກຄ້າມາກິນເຂົ້າພໍດີອ້າຍວ່າຊັ້ນ. ໂຊນນີ້ເປີດຕອນແລງ ໃຜຢາກນັ່ງທາງເທິງອະ ນັ່ງໄດ້ຄືເກົ່າ ສະບາຍໆເນາະ. ໃຜຢາກຟັງເພງ ໂຟກຊອງບໍ່ ທີ່ກະອີກຮ້ານເບຍເນາະ.
ร้านเบยพอยไพลีนก็เปิดแล้วเด้อ เบิ่ง ตัด บ่ใช่แค่มีด มันไม่ต้องแล้วตัวนี้ นี่ โถ่ ขายังเป็นขาอยู่เลยล่ะ ยังได้เรื่องอยู่เนาะ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วจั่งซี้ ต้องมีแนวฮองแล้ว เป็ดลาดบ้านเฮามันนุ่ม กินกับข้าวได้ กินกับเส้นหมี่ได้เนาะ มื้อนี้โตโต้กินลิ้นๆ เลย รอเบิ่งน้ำเฮาสิออกเป็นสีฟ้าให้บ่เนาะ เพิ่นว่า สีน้ำตัวนี้นี่จะเฮ็ดให้น้ำนี่ตกตะกอนพร้อม เวลามันมีขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะ มันสามารถเฮ็ดให้ขี้ฝุ่นตะกอนนี่ตกไปอยู่พื้น และมีแต่สีน้ำมันจะใสงามนะ คือเขารีวิวบ่ มันตัวเนี้ย แดดบ่แดดก็ยังมาอยู่นี่เนาะ อากาศหนาวแล้ว โตโต้ใส่เสื้อแขนยาวนี่หนาวเลย มากินตากแดดนี่ เนาะ มันหนาวเนาะ ขาใหญ่ๆ ขาหนึ่งนี่ แล้วมันขายใส่กับหมี่เป็ดนี่ ไม่ ประมาณ 15,000 20,000 ได้บ่ ส่วนปีกนี่บ่ต้องห่วงเลย เปื่อยโพด ผิดสูตรจักหน่อยเนาะ บ่แม่นผิดสูตร ต้มเดืองเกินไป โตโต้บ่ได้เฝ้า ไปนั่นไปนี่หลาย เฮ็ดขายบ่ได้แบบตัวนี้นะ โดนด่า ຖືກດ່າແນ່ນອນ คันเฮ็ดขายแนวนี้เนาะ อร่อย มาเบิ่งสีน้ำ เริ่มออกแล้วบ่ เริ่มออกแล้วเนาะ แต่มันก็ยังบ่ทั่วเทื่อ เดี๋ยวมันทั่วถึงละ รอเบิ่ง มันสวยงามบ่เนาะ ให้มันเป็นแบบเนื้อเดียวกันเบิดก่อนเนาะ ลูกค้ากำลังเข้าเลย เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ใผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโต้เวียงจันทร์เด้อ สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว มากับโซนใหม่ โซนวังราชา พลอยไพลินนั่นเองเนาะ